มาแล้วหนึ่งนะคะ
ต้องมาช่วยกันขายของทำงานนิดนึงนะครับ
ตายแล้วใครจะถ่ายรูปให้ละเนี่ยตากล้องอยู่นี่ <laughs> อ่ะมาอีกสองท่านค่ะอีกสองท่านค่ะ
ร้องท่อนไหนดีพี่คิดไว้เลยนะ
อีกสองท่านค่ะ มีไหมคะอีกสองท่านใครร้องได้ขึ้นมาเลย นี่ คุณแม่สวัสดีค่ะ
อ่า
อ่ะมีอีกไหมคะอีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งไม่มาเรียกผิดคุณพี่ค่ะคุณพี่
อีกหนึ่งอีกหนึ่งครับ ไม่ไม่ต้องยืนซ้อนหลังกันก็ได้
นี่อายืนใกล้ๆได้ค่ะอย่ากลัวค่ะ อ่านะ
ยืนเรียงกันก็ได้
อีกอีกสักหนึ่งท่านได้ไหมคะอีกสักหนึ่งท่านค่ะ มาเลยค่ะ
มา อ่า
อ่า
อ่า อ่า
เขาก็ได้นี่เขาก็ได้ เขาก็ได้เดินมาเลย
อ่า
อ่ะนะคะคุณ Nat คะเพลงอะไรดีคะ
ครับ เพลงไม่มีพรุ่งนี้นี่แหละครับ
อ่าเดี๋ยวเรา
อ่า
เออเดี๋ยวเราให้คุณ Nat เริ่มก่อนแล้วให้ทั้งสามท่านต่อเพลงให้จบ
เอาเหรอ
เออเป็นต้นเสียงก่อนค่ะ
เอาท่อนฮุกแล้วกันเนาะง่ายดีจำง่าย
ขอท่อนฮุกขอท่อนฮุกจะได้ต่อได้จบ
เริ่มไม่ถ้าเดี๋ยวก่อนถ้าเราเริ่มแล้วต้องไปต่อที่ใครอ่ะคนไหนก็ได้เหรอ
เอามีขอสักโหนดด้วย ก็คนไหนก็ได้ให้คุณ Nat เริ่มเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณ Nat เอาไมค์ไปจ่อที่ใครคนนั้นต้องต่อได้เออ
โหลุ้นนะเนี่ย เริ่มเริ่มปรึกษากันเองแล้วดูดิ ไม่มีโพยให้ดูครับไม่มีโพยไม่มีโพย
มีโพยด้วย วันนี้โหลดโพยมาด้วย
ไม่มีโพยไม่มีโพย
โหลดโพยมาด้วย อ่ะ แหม
เราจะดูว่าอัปเดตกับเครือข่ายของ True แค่ไหนนะครับ ได้ไปฟังเพลงใน
ถูกนะคะ
True Music กันหรือยัง
ได้เข้าไปดูใน True Music หรือเปล่านะ
อ่า
อ่ะคุณ Nat เริ่มเลยค่ะ
อ่ะ ไม่มีพรุ่งนี้ รักเราจะมีเพียงวันนี้เราอยู่ ปล่อยวันพรุ่งนี้ ให้ฟ้านำทางต่อไป อ่าท่อนท่อนนี้ก่อนท่อนนี้อ่ะ
ใครดีใครดี ใครดี
อ่า
นี่ น่ารักมากใครกันต่อเลยท่านต่อไปค่ะ
ได้ได้ ท่อนต่อไปครับ
เวลาเท่าที่มี
อ่ะ
เป็นความทรงจำจากวันนี้ถึงจนวันตาย
เดี๋ยวคุณ Nat มีคำถามแล้วคนสุดท้ายแหละ
นัทศักดาธร featuring สวีทนุชนะครับคนนี้
แล้วคนสุดท้ายจะร้องอะไรเนี่ย
ท่อน เอ สอง ไหมพี่ยากดี
เอออ่ะ
เอาท่อน B ก็ได้ท่อนอ่าได้
อ่ะทำบีทำบีอ่ะ
จะทำตอนนี้ดี
ตราบที่เรายังคงมีกันจะไม่มัวฝันไปแสนไกล
ๆขอดูแลแค่นาทีนี้จะสุขใจอ่า
แหม
เยี่ยมมาก
ทั้งสามท่ น่ารักมากๆเลยนะคะนั้นเดี๋ยวในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้คุณ Nat มอบของที่ระลึกนะคะให้กับนะคะอ่ะที่หนึ่งที่หนึ่งให้มีให้โหวตเสียงด้วย
ที่หนึ่งครับโอ้โห
มีให้โหวตเสียงด้วยอ่ะงั้นเดี๋ยวอย่างงี้อย่าโหวตเลยเอางี้
อย่าเลยอย่าโหวตเลย
เรานับจากใครอายุน้อยที่สุดนะคะ เป็นคุณแม่นั่นเองนะคะ <laughs> เป็นคุณพี่นั่นเองเดี๋ยวดิฉันให้คุณ Nat มอบเสื้อให้เลยละกันนะคะ
อ่าขอบคุณครับ
แล้วก็ ขอเป็นกระเป๋าสามใบดีกว่านะคะอ่าแล้วก็ นี่นะคะ เออนะคะ มอบให้ละกันนะคะอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับสามท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ เพลงไม่มีพรุ่งนี้นะครับหาฟังได้ที่ true music dot com นะครับ
ใช่ค่ะไม่รู้ว่าร้องเพลงกันเหนื่อยหรือยังนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยนะคะ
<laughs> โหลดได้ด้วย
นอกจากจะมีเกมสนุกๆนะคะ แบบนี้มาให้เล่นแล้ว ในช่วงนี้คุณ Nat บอกว่าเมื่อกี้ฟังเสียงแฟนคลับร้องเพลงแล้ว ช่วงนี้จะร้องให้แฟนคลับเราด้วย
อ่าแต่ยังไม่ร้องเพลงใหม่นะ
อ่านะคะ เดี๋ยวฟังเสียงเพราะๆกันเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับคุณ Nat ด้วยค่ะ